วันนี้ก็จะมาประกอบเครื่อง ตัดไม้ต้นไม้ตัดไม้นะครับเป็นระบบใช้น้ำมัน นะ ใช้ในสวนนะครับก็สั่งมาจาก ทาง เขาเรียกทาง ไม่ใช่ทางแฟกเนาะ ทางไอ้ พวก TikTok นะสั่งใน TikTok มานะก็เป็นเลื่อยก็ไม่เคยสั่งมาก็จะบอกวิธีประกอบนะที่ของที่ให้มานี่นะครับในนี้ก็มีตัวเครื่องนี่นะครับก็น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับแล้วก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆอันนี้น่าจะเป็นตัวปิดเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับแล้วก็มี ที่ใส่น้ำมันนะครับตวงน้ำมันแล้วก็มี บาร์อันนี้20นิ้วเลยนะครับ20นิ้วเลยก็จริงๆอยากได้สั้นกว่านี้แต่ทีนี้ว่าเขาไม่มีก็เอายาวไปก่อนแล้วเดี๋ยวเอาสั้นเราขอซื้อเพิ่มได้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาแถมมาเนี่ยมีน็อตมีอะไรนะครับแล้วก็มีโซ่ นะครับแล้วก็ตัวดำๆนี่เขาเรียกตัวบัง เดี๋ยวก็จะประกอบให้ดูแล้วก็มีคู่มือนะครับเป็นภาษาอังกฤษครับอ่านง่ายครับแต่อ่านไม่ออกนะครับอ่านง่ายมากแต่อ่านไม่ออกนะครับก็เดี๋ยวจะลองประกอบดูนะครับแล้วก็จะลองเครื่อง นะว่าน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวชมตอนประกอบนะครับ ประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการประกอบนะครับ กันอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเขาแถมถุงมือให้มาอีกอันหนึ่งก็เอาตัวบาร์มันนะไปวางเลยครับมีรูตรงนี้นะครับมี2ตัวนี้ครับ บาร์วางชึบ ครับ บาร์วางเสร็จแล้วนะครับ ก็โซ่ นะครับตัวด้านในเนี่ยเขาจะมี เหมือนเป็น เนี่ยครับเป็นโซ่เป็นโซ่เป็นซิกๆนะครับเป็นซิกๆนะครับ เราก็เอาโซ่วางนี่ที่เขาแนะนำกันนะครับคือ คู่ข้อมูลไอ้คู่มือมาเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษ นะครับก็ด้วยว่าเรียนสูงครับผมเรียนสูงอยู่ ชั้น4ของโรงเรียนนะครับ <laughs> เลยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับอันนี้ครับ นี่ครับไอ้ตัวนี้ให้ไปอยู่ด้านหน้า ตัวฟันเนี่ยตัวฟันเนี่ยให้มันอยู่ด้านหน้าอุ้ยโทษที อันนี้อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ มันจะมีอันนี้อยู่ด้านล่างไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็เรียนรู้กันไปนะครับตัวนี้เราจะติดอยู่กับบาร์ ไอ้ชี้ไหนอะ ไขควงไปอยู่ตรงไหนนี่ ตึ๊บ นี่ไขควงอยู่ตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้จะอยู่ ติดกับบาร์ไอ้ตัวนี้ตัวฟัน ตัวฟันไม่สังเกตนะตัวนี้ต้องไปด้านหน้าเนาะ ไปด้านหน้านะครับแล้วก็คล้อง ใช้มือเดียวเลยเก่งไหมครับ นี่คล้องอย่างนี้เลยนะครับ คล้องอย่างนี้ตัวโซ่คล้องอย่างนี้แล้วก็ ให้มาคล้องกับตัวบาร์นี้ตัวบาร์นี้ยาวนิดนึง คล้องกับตัวบาร์ แม่คมจ้ะ แม่เดี๋ยวแม่จะจับมันคมเดี๋ยวมันจะบาดแม่ นะครับนี่ครับ โอ้ย อะไรเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ไปถ่ายให้
ครับนี่ชัดๆเลย ชัดๆเลยนะครับ นี่ครับใส่โซ่ เดี๋ยวนะ นี่ครับโซ่ ใส่เอานี้ดึงเข้าไปดันเข้าไปสุดก่อนนะครับแล้วก็ ใส่โซ่ข้างบนมาเลยนะครับ นี่ครับใส่โซ่ข้างบน นี่ครับ ดึงให้ตึงๆนะฮะโซ่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้แล้วก็ ต่อไปนะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับตัวนี้ ไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้ บางทีข้างในเนี่ยมันจะเล็ก นะฮะเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะให้ดูนะ ข้างในตรงนี้มันจะเล็ก บางทีมา ใหม่ๆเลยนะครับ มันล็อกอย่างนี้ข้างในมันจะเล็กเวลาไปใส่ เข้าตรงนี้นะครับ ไปใส่ไอ้ตรง นี้ มันจะใส่กันไม่ได้นะครับมันจะเล็กตะกี้ผมก็นั่งทำตั้งนานนะครับเขาให้ดึงตรงนี้มานะครับดึง ปลดล็อก ดึงเข้ามานะครับพอดึงเข้ามาปลดล็อกตัวนี้มันก็จะกว้างขึ้นนะครับกว้างปุ๊บเราก็ต้องปรับตรงนี้ด้วยนะไอ้ตัวนี้จะมีตัวเขาเรียก ตัวปรับโซ่ นี่ครับตรงปรับโซ่ตรงนี้ตัวปรับโซ่ นี่ตัวปรับโซ่ นี่ตัวปรับโซ่ ก็ คลายได้ครับคลายวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับถ้ามาทางซ้ายก็จะ ถ้าหมุนมาทางซ้ายทวนเข็มนาฬิกาจะตึงถ้าหมุนมาทางขวาตามเข็มนาฬิกานะครับมันก็จะหย่อน นะจะหย่อน ใช่จะหย่อน นะครับ ก็เอาตัวนี้วางนะครับ มองชัดๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้หนักดีจังเลยนะ นี่ครับวางเลย วางปึ๊บ ดูให้มันเข้านะครับแล้วก็ไอ้ตัวล็อกนี่ครับ ตัวล็อกตรงเนี้ย มีตัวล็อกอยู่นะครับ คือหมายความว่า ตัวนี้ ตอนนี้อยู่ในสถานะที่ว่าไม่ตรงล็อกนะครับอาจจะ เข้ามามากเกินไปเราก็ถอยออกครับทวนเข็มนาฬิกา นะนี่ลงแล้ว นะพอลงอย่างนี้แล้วนะครับ พอลงอย่างนี้แล้วนะครับ มันมีน็อตที่แถมมามีน็อตนะครับก็คือน็อตตัวนี้ นี่น็อตตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่แล้วก็ พอดีก็ขอโทษด้วยนะครับมุมกล้องอาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า ถ่ายคนเดียวแล้วก็อุปกรณ์การถ่ายก็ ยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ก็ ทำเท่าที่ว่า ให้ พี่ๆน้องๆนะให้คุณนะครับที่ซื้อมาใส่กันได้เป็นนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ ดูจากคลิปมาเหมือนกันนะครับและเห็นว่ามีประโยชน์ นะครับก็เลยเอามา ถ่ายทอดต่อกันไปนะครับเพราะว่ามาก็มืดแปดด้านเลยครับ เอาแค่ตึงๆนิดๆแล้วกันเนาะเพื่อว่าเดี๋ยวเราต้องปรับ ความตึงของโซ่นะครับนี่ครับ โซ่ให้ตึงแต่ตึงไม่มากนะครับเขาให้ตึงไม่มากนะครับอันนี้ มาแล้ว มันดึงไม่ออกมาหรอกครับเพราะว่าเรา ต้องขันโซ่ให้ตึงนะครับที่บอกแล้วนะครับว่า มุมกล้องตรงนี้ ขัน
นี่แล้ว
ทวนเข็มนาฬิกา ทวนเข็มนาฬิกา อันนี้หย่อนนะครับตามเข็มนาฬิกา
แท่งนี้ก็โดนเนาะ
ตึงตึงตึงนะครับ
แท่งนี้ก็โดน
ตึงนะครับ ก็เอาพออย่าให้มันตึงมากนะครับให้มีความหย่อนอยู่ด้วยนะครับให้มันมีความหย่อนอยู่ด้วยนะครับอย่าให้ตึงมาก นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นอันว่า อันนี้ นะครับอันนี้ให้เข้าล็อกเลยนะครับ ต้องเข้าล็อกนะครับ ต้องเข้าล็อก อุ้ย แล้วทำไมมันยังไม่เข้าล็อกนี้เราต้องปรับไม่ได้ครับให้เข้าล็อกให้ได้ ตรงนี้เข้าล็อก แต่ว่าสามารถ นะเลื่อนได้นะครับนี่ครับ โอเคนี่ครับนี่ครับได้แล้วนะ นี่ครับได้แล้วนะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับนี้ นี่ครับ ได้แล้วครับก็ทีนี้ เราก็ขันตรงนี้ให้แน่นเลยนะครับ น็อต2ตัวข้างบนเนี่ย ขันให้แน่น โอเคขันแน่นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนที่ว่าจะต้องใส่น้ำมันและก็ลองเครื่องอันนี้จะไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับว่า ใส่น้ำมันลองเครื่องยังไงนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับ คลิปใส่ เครื่อง ตัดหญ้า ไม่ใช่ตัดหญ้าสิ ตัดไม้ใช้น้ำมันนะครับ ใช้น้ำมันนี่ครับอันนี้บาร์จะยาวหน่อยนี่บาร์20 นิ้วเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองเครื่องกันดูนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เครื่อง เลื่อยเครื่องยนต์โซ่นะที่จะใช้ก็คือน้ำมัน เบนซินนะครับส่วนผสมก็คือ น้ำมันออโต้รูฟนะครับ 2T นะครับก็ผสมสัก หน่อยหนึ่งนะเพื่อว่าการหล่อลื่นของเครื่องยนต์นะครับก็ใส่สักหนึ่งฝา นะใส่ไว้นี้นะครับ ใส่นี้เลยแล้วกัน นะ แล้วก็ เดี๋ยวอะไรนะ เดี๋ยวทำการเขย่าสักหน่อยนึง ให้ผสมกัน โอเคครับ นี่ครับช่องนี้ เป็นช่องใส่น้ำมัน ซึ่งเป็นน้ำมันผสมเขาเรียกน้ำมันผสมนะครับ เอียงหน่อย โอ้ย เดี๋ยวนะครับ
ขอแป๊บได้ปะ อันนี้มันอ่านว่าเมอร์มารีนปะ
ได้แล้วครับมีกรวย อันนี้เป็นช่องน้ำมันนะน้ำมันเบนซินผสมออโต้ลูปนะ ใส่ไป เดี๋ยวจะมาลองเครื่องกัน อุ้ย ตายแล้วเกินใส่เยอะไป โอ้หนึ่งอันเนี้ย มันจะใส่ได้พอดีเลยนะ นี่เกินไปด้วย ล้น แล้วมีอีกช่องหนึ่งนะครับอีกช่องหนึ่งนั่นคือเป็นน้ำมันหล่อลื่นเกี่ยวกับของโซ่นะครับ เนี่ยนะครับน้ำมันหล่อลื่นเกี่ยวกับโซ่ เห็นเขาบอกว่าจะใช้น้ำมันเครื่องอะไรก็ได้นะครับแต่นี่ของผมนี่มันของ น้ำมันหล่อลื่นภายนอก อเนกประสงค์เนี่ย ผมมีอยู่แล้วนะครับต้องใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ช่องนี้ นะครับมีช่องสองช่องพอตั้งอย่างเงี้ย มันจะมีสองช่องให้เห็นเลยนะครับแล้วก็ใส่สักหน่อยหนึ่งนะ ปริมาณยังไม่รู้ใส่สักหน่อยหนึ่ง หล่อลื่น ใส่เห็นเห็นดู ให้พอเห็นเห็นหน่อยเนาะโอเค ก็เรียบร้อย ปิดให้แน่น ต่อไปก็เป็นการ ทดลองทดสอบเครื่อง นะทดสอบทดลองเครื่องกัน ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันมาเรียบร้อย เอาบาร์ออกครับ ทีนี้เราก็จะมาลองกันนะครับ ผลหมากรากไม้ชาวสวนครับชาวสวน นะครับ